ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะพบกับผมนุ่นซ่าอยู่กับเกม Castle Crasher นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันนะครับ ก็เออ เนี่ยอีกแหละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ใส่ intro นะครับ เพราะว่าเออ เขาเรียกอะไร เกิดอาการเออขี้เกียจเล็กน้อยนะครับ คือไม่ใช่เลยเลยคือผมหาโปรแกรมตัดต่อไม่ได้ไงเออ แต่ใช้ Movie Maker มันก็อนาถนะครับ ก็ ก็อยู่ในระหว่างการหานะครับ โอเค นี่ที่เราค้างไว้นะครับ อืม อืม ใช่ที่นี่แน่เหรอ เดี๋ยว ไม่ใช่แหละ หรือว่าตรงนี้ อ้อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ผมงงนะครับ เก็บ นี่ไง แรปเตอร์คู่ใจ อืม ตก อือ อี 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 แรปเตอร์ ไอ้ทรยศ อุ้ย อุ้ย ฉันจะไม่เอาแกไปด้วย เพราะครั้งที่แล้วที่ฉันเอาแกไปด้วย มันทำให้ฉันตาย อุ้ย ตายเป็นครั้งแรก ฮึ วัด เดี๋ยว เดี๋ยวท่านผู้ชม คือครับท่านผู้ชม ตอนที่แล้วเราก็เล่นถึงแบบไอ้ตรงที่เราอยู่ที่ป่านะครับ แต่พอดีว่าผมตายไง เออ เลยต้องมานั่งเล่นใหม่ ก็เนี่ยแหละความรันทดของชีวิต คือมันแบบ มันไม่ save ไง เออ จุด save มันแบบ มันกวนไง เออ เนี่ยแหละ เดี๋ยว นี่แหละสิ่งที่ผมอยากจะพูดมานานแล้ว เดี๋ยว raptor มานี่ raptor มานี่ raptor มานี่ อืม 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 ตายซะเถอะ โอ้ย raptor อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ผมลืม combo ไปแล้ว นิ้ว พอดีว่านิ้วแบบ อืม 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 โอเค ชึบ อืม คือผมอาจจะ cast ไม่สนุกนะ เพราะว่าแบบ อืม มีปัญหา ปัญหาเล็กน้อยนะครับ อืม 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 ไป วิ่งไปครับ เราจะทิ้ง raptor ไว้นะ ไม่เอา raptor ไป เก็บ อืม ไป ทุกท่าน Let's do it อ่า เกิดอาการลืม combo เอ้ย อืม ชึบ อืม โอ้ ขอบคุณ อือ เดี๋ยวจำได้แล้ว อืม โอเค อืม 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 อะไรนักหนาวะ อืม เดี๋ยว ไม่ทนแล้ว นนจะไม่ทนแล้วนะ ริวจะไม่ทนแล้ว อุ้ย นี่มันไม่ใช่ริว โอ้ อืม ขโมยเงินเหรอ ขโมยเงินเหรอ ขโมยเงิน อืม โถ นี่จำได้ part ที่แล้ว เรียนรู้จาก part ที่แล้ว ขอบคุณมาก อืม อืม พวกนี้ ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้ มันจบ โอ้ เอาจริงๆนกฮูกไม่มีประโยชน์หรอกครับ มันทำได้แค่นั้นแหละ ทั้งชีวิตมัน อืม จัดการเรียงตัวเลยเหรอจะง่ายกว่า คิดว่านะ อืม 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 เฮ้อ ไม่รู้ซะแล้วว่าเล่นกับไผ่ ว่าเล่นกับ ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่นะ มันมีโลกอยู่ ผมรู้ อี เดี๋ยว ไอ้นี่ อืม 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 ตายซะเถอะ ผมมาถึงประมาณนี้แหละ ครั้งที่แล้ว มัน ชึบโดด ไม่เอาแล้ว มา ธนูเหรอ ไฟเหรอ อืม นี่ ฮะ ไม่ เดี๋ยวพวกแกทุกตัวจะต้องตาย อุ้ย อืม ตายแล้วใช่ไหมเยี่ยม ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยเราไว้ นี่มันทาซานศึกทาซาน วี เอส นมซ่าอุ้ย ซาตานเดอะโลกเดี๋ยว อุ้ยแย่ง แย่งอาหารฉัน เดี๋ยว ไปดูดิตีธรรมดาก็แรง ชุบ ลืมไปว่ากระโดดได้ อืม เดี๋ยวเอาเน้นๆเลย damage เน้นๆขอเน้นๆนั่นแหละ Today I am a god อืมสองลูกครับ จีจี อืมกว่าอ่ะ วัด โอเคเรามาถึงนี่แล้ว เอ้ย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  ตัวนั้นเพิ่ม speed เวลาอยู่ในน้ำเยี่ยม เราข้ามไปเลยเราไม่สู้กับพวกนี้ได้ไหมเนี่ยมันอืมเราไม่มีโอกาสได้ตีมันเลยอ่ะอืม โอ้ยจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้วอืมอืม จำคอมโบได้แล้วอุ้ย เดี๋ยวมันตกไปแหละดีแล้วข้าม ข้ามแล้วโอ้โอ้ เออมามา ฉันสู้บนบกแกไม่ชนะอืม อุ้ยอุ้ย อืม อีอัดหน้า เรียบร้อย เคลียร์ อ่ะต้องจัดการข้างล่างด้วยสินะ พวกแกนะพวกแกโง่ก็โง่ลงแล้วขึ้นไม่เป็น ก็แค่กระโดดขึ้นมันไม่ยากอะไรหรอกนะ เออตายซะเถอะ กระโดด กระโดด หนีอะไรอ่ะ มันหนีอะไรอ่ะ โอ้ รู้แล้วหนีอะไร อืม รู้แล้วมันหนีอะไรมา อืม พวกวิกลจริตทั้งหลายแหล่ตายซะเถอะ เอาจริงๆ พวกอย่างแกตายตายไปซะ เดี๋ยว อืม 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 บอสเลือดโคตรปลาร้าเยอะอะ ไม่อยากพูดคำนั้นอะ แต่แบบมัน มันเยอะจริงๆอะ แล้วดูลูกน้องมันอะ ประเด็นคือลูกน้องมันไม่ได้ใช่อะไรเลยอะ มันแบบ เออ ลูกน้องมาเผือกทำไมฮะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ save แล้วนะ save แล้วใช่ไหม เออ กราบขอบคุณพระเจ้าที่ save ได้ นึกว่าต้องเริ่มเล่นใหม่ตั้งแต่ตรงนี้แล้ว โอ้โห ขอขอสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ อืม นั่นแหละ เหมือนดูคลิปครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้ถึง ยี่สิบ วิวนะ ผมจะทำ part ต่อไปครับ โอเคครับ ลาก่อน ซึ่งคงไม่ถึงหรอก อีอี เจอกันชะ เจอกัน part หน้าครับ ลาก่อน เย่